สวัสดีค่ะนักศึกษาครูขอนำนักศึกษาเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นบทที่ 13 เรื่องดวงดาวกับชีวิตนะคะ นักศึกษาคะ นักศึกษาเคยมองขึ้นไปบนท้องฟ้าบ้างหรือเปล่าคะว่ามีดาวระยิบระยับเต็มไปหมดเลยนะคะวันนี้เราจะมารู้จักดาวพวกนั้นกันนะคะในเรื่องของดวงดาวกับชีวิตจะประกอบด้วยกันทั้งหมด 5 เรื่องนะคะก็คือ 1. กลุ่มดาวจากราศี 2. การสังเกตตำแหน่งของดาวฤกษ์ 3. วิธีการหาดาวเหนือ 4. แผนที่ดาว และ 5. การใช้ประโยชน์ของกลุ่มดาวฤกษ์ค่ะเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ
เรื่องที่ 1 กำเนิดดวงดาว ดาวฤกษ์ วัตถุท้องฟ้าที่เป็นก้อนพลาสมาสว่างขนาดใหญ่ที่คงอยู่ได้ด้วยแรงโน้มถ่วง ดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด คือดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักของโลก เราสามารถมองเห็นดาวฤกษ์อื่นๆได้บนท้องฟ้ายามราตรี หากไม่มีแสงจากดวงอาทิตย์บดบังในประวัติศาสตร์ ดาวฤกษ์ที่โดดเด่นที่สุดบนทรงกลมท้องฟ้าจะถูกจัดเข้าด้วยกันเป็นกลุ่มดาว และดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดจะได้รับการตั้งชื่อโดยเฉพาะนักดาราศาสตร์จะจัดทำบัญชีรายชื่อดาวฤกษ์เพิ่มเติมขึ้นมากมายเพื่อใช้เป็นมาตรฐานในการตั้งชื่อดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ ดาวบริวารของดวงอาทิตย์ไม่มีแสงสว่างในตัวเองและหมุนรอบตัวเองไปพร้อมๆกับการโคจรรอบดวงอาทิตย์ เคราะห์แบ่งได้ 3 ลักษณะคือ 1. แบ่งตามลักษณะทางกายภาพ 2. แบ่งตามวงทางโคจร 3. แบ่งตามลักษณะพื้นผิว แบ่งตามลักษณะทางกายภาพก็คือ 1. ดาวเคราะห์ชั้นใน คือดาวเคราะห์ที่โคจรอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์และแถบดาวเคราะห์น้อย มีทั้งหมด 4 ดวงได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร ทั้งหมดเป็นดาวเคราะห์ขนาดเล็ก มีความหนาแน่นสูง และมีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นของแข็ง อย่างเช่นหินและโลหะ หรือที่เรียกอีกอย่างว่าดาวเคราะห์หิน 2. ดาวเคราะห์ชั้นนอก คือดาวเคราะห์ที่โคจรเลยออกไปจากแถบดาวเคราะห์น้อย มีทั้งหมด 4 ดวงได้แก่ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน โดยดาวเคราะห์ทั้งหมดมีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นน้ำแข็ง ก๊าซ และของเหลว โดยการแบ่งตามวงโคจรก็คือดาวเคราะห์วงใน ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลกได้แก่ดาวพุธและดาวศุกร์ ดาวเคราะห์วงนอกก็คือดาวเคราะห์ที่อยู่ถัดจากโลกออกไปได้แก่ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน การแบ่งตามลักษณะพื้นผิว ดาวเคราะห์ก้อนหินได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร ทั้ง 4 ดวงมีพื้นผิวเป็นหิน มีชั้นบรรยากาศบางๆห่อหุ้ม ยกเว้นดาวพุธที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดไม่มีบรรยากาศ ดาวเคราะห์ก๊าซได้แก่ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน จะเป็นแก๊สทั่วทั้งดวง อาจมีแกนหินขนาดเล็กอยู่ภายใน พื้นผิวจะเป็นบรรยากาศที่ปกคลุมด้วยก๊าซมีเทน แอมโมเนีย ไฮโดรเจน และฮีเลียม 2. กลุ่มดาวจักรราศี อาณาเขตที่ดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์ อาณาเขตโดยรอบดวงอาทิตย์ที่ดาวเคราะห์โคจร วงจรของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาวเคราะห์ที่สมมุติขึ้นทางโหราศาสตร์มี 12 ราศี กลุ่มดาวแกะ เป็นกลุ่มดาวแรกในกลุ่มดาวจักรราศี นั่นก็คือกลุ่มดาวแกะตัวผู้ประจำราศีเมษ จุดสังเกตของกลุ่มดาวนี้คือมีดาวที่สว่างจ้าอยู่ 3 ดวง และรูปร่างคล้ายสามเหลี่ยมมุมป้าน แต่กลุ่มดาวแกะจะมีให้เห็นชัดเจนและอยู่เหนือศีรษะในตอน 3 ทุ่มของวันที่ 10 ธันวาของทุกปี กลุ่มดาววัว กลุ่มดาวต่อไปคือกลุ่มดาววัวประจำราศีพฤษภ ซึ่งคนไทยจะเห็นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มดาวธง ซึ่งสุนทรภู่เคยกล่าวเอาไว้ในตอนหนึ่งว่า ดูโน่นแน่แม่อรุณรัศมี ตรงมือชี้ดาวเต่านั่นดาวไถ ดาวธงตรงหน้าอาชาไนย ดาวลูกไก่เคียงคู่เป็นหมู่กัน ซึ่งกลุ่มดาวธงที่ว่าก็คือกลุ่มดาววัว อาจจะเป็นเพราะมุมมองที่เราเห็นนั้นดูเหมือนธง แต่ก็อาจมองเห็นเป็นหน้าวัวได้ด้วย กลุ่มดาวคนคู่ กลุ่มดาวคนคู่ที่ประจำราศีเมถุนมักจะเห็นอยู่กลางท้องฟ้าเวลา 3 ทุ่มของวันที่ 20 กุมภาพันธ์ของทุกปี ซึ่งกลุ่มดาวกลุ่มนี้มีจุดสังเกตตรงที่จะมีดาวสว่างจ้า 2 ดวงอยู่ใกล้กัน และจะอยู่ใกล้ๆกับกลุ่มดาววัว ต่อไปนะคะ คือกลุ่มดาวปู สำหรับกลุ่มดาวกลุ่มที่ 4 ที่มีชื่อว่ากลุ่มดาวปู ประจำราศีกรกฎนะคะ เป็นกลุ่มดาวที่หายากที่สุดในบรรดา 12 กลุ่มราศี โดยวิธีหากลุ่มดาวนี้จะต้องหากลุ่มดาวคนคู่และกลุ่มดาวสิงโตให้ได้ก่อน เมื่อเจอทั้งสองกลุ่มดาวแล้ว จะหากลุ่มดาวฤกษ์ที่เกาะกลุ่มกัน 8 ดวง ที่ประกอบด้วยตัวปู ความน่าสนใจของกลุ่มดาวปูคือจะเห็นว่ากลุ่มดาวจะเดินหน้าถอยหลังตามการเคลื่อนที่ของดาวอาทิตย์ กลุ่มดาวสิงโต กลุ่มดาวราศีสิงห์หรือกลุ่มดาวสิงโตเป็นหนึ่งในกลุ่มดาวที่หลายคนรู้จักและสะดุดตามากที่สุดอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งกลุ่มดาวสิงโตจะเป็นกลุ่มดาวที่เก่าแก่ที่สุดตามที่ได้บันทึกมา โดยที่กลุ่มดาวสิงโตจะเห็นตั้งแต่ช่วงค่ำและจะอยู่เหนือหัวตอน 3 ทุ่มในวันที่ 10 พฤษภาคมของทุกปี ต่อไปนะคะ กลุ่มดาวที่ 6 ก็คือกลุ่มดาวพรหมจารี หรือกลุ่มดาวราศีกัน เป็นกลุ่มดาวที่อยู่ระหว่างกลุ่มดาวสิงโตและกลุ่มดาวคันช่าง โดยที่กลุ่มดาวนี้จะมีดาวฤกษ์ที่ชื่อว่าสไปก้า แปลว่ารวงข้าว กลุ่มดาวคันช่าง ราศีตุล หรือกลุ่มดาวคันช่าง กลุ่มดาวที่มีรูปร่างคล้ายกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน อยู่ทางทิศตะวันตกของกลุ่มดาวแมงป่อง กลุ่มดาวแมงป่อง กลุ่มดาวแมงป่อง กลุ่มดาวที่อยู่ในราศีพิจิก เป็นกลุ่มดาวที่มีรูปร่างคล้ายชื่อที่ตั้งมากที่สุด เพราะการเรียงตัวของดาวมีรูปร่างคล้ายแมงป่อง มีทั้งส่วนหัว หาง แม้แต่จะงอยก็มีเหมือนกัน ซึ่งกลุ่มดาวนี้ถูกยกให้เป็นกลุ่มดาวที่สวยงามที่สุดในบรรดากลุ่มดาวทั้ง 12 ราศี กลุ่มดาวคนยิงธนู กลุ่มดาวประจำราศีธนู คือกลุ่มดาวคนถือธนู ซึ่งกลุ่มดาวกลุ่มนี้อยู่ในแนวทางช้างเผือก กลุ่มดาวคนถือธนูได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มดาวผู้ฆ่ากลุ่มดาววัว เพราะเมื่อกลุ่มดาวคนถือธนูขึ้น กลุ่มดาววัวก็จะตก และเมื่อกลุ่มดาววัวขึ้นมา กลุ่มดาวคนถือธนูก็ตกลงไปสลับกันทุกที ต่อไปนะคะ กลุ่มจากราศีกลุ่มที่ 10 คือกลุ่มดาวแพะทะเล ประจำราศีมังกร ซึ่งกลุ่มดาวนี้จะอยู่ตรงกันข้ามกับราศีปู ซึ่งกลุ่มดาวนี้จะไม่มีดาวที่สว่างจ้าจนสังเกตได้ง่าย แต่เมื่อรวมตัวกันแล้วก็จะเห็นเป็นรูปร่างคล้ายสามเหลี่ยมที่มีฐานโค้ง ซึ่งกลุ่มดาวนี้จะให้เห็นอยู่เหนือศีรษะตอนประมาณ 3 ทุ่มของวันที่ 20 กันยายน กลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำ กลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำ กลุ่มดาวประจำราศีกุม เป็นกลุ่มดาวที่อยู่ถัดจากกลุ่มดาวแพะทะเลไปทางทิศตะวันออก ซึ่งกลุ่มดาวนี้จะประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ที่มีแสงน้อยประมาณ 13 ดวง และดวงอาทิตย์จะผ่านกลุ่มดาวในช่วงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม และจะอยู่บนท้องฟ้าให้เห็นประมาณ 10 ชั่วโมง ต่อไปนะคะ กลุ่มดาวกลุ่มสุดท้ายในกลุ่มดาวจากราศีคือกลุ่มดาวปลาคู่ กลุ่มดาวประจำราศีมีน เป็นกลุ่มดาวที่ค่อนข้างหาได้ยาก และเป็นที่อ้างถึงในหมู่นักดาราศาสตร์กัน 3. วิธีการหาดาวเหนือ ดาวเหนือ ดาวเหนือหรือดาวโพลาริส เป็นดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดในกลุ่มดาวหมีเล็ก และอยู่ใกล้กับขั้วฟ้าเหนือ จึงปรากฏเหมือนอยู่นิ่งกับที่บนท้องฟ้า ดาวเหนือเป็นดาวที่มีความสว่างเป็นอันดับที่2อยู่ห่างจากโลก 334 ปีแสง ดาวเหนือมีความสำคัญในการเดินเรือ และนักเดินทางสมัยโบราณ เพราะดาวเหนือจะอยู่ทางทิศเหนือเสมอ ไม่เหมือนกับดาวอื่นๆ ที่จะเปลี่ยนกลุ่มดาวในแต่ละฤดู เพราะการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ การหาตำแหน่งของดาวเหนือด้วยเข็มทิศและตำแหน่งละติจูด 1. ถ้าผู้สังเกตอยู่บนเส้นศูนย์สูตรจะเห็นดาวเหนืออยู่บนข้ามฟ้าด้านทิศเหนือพอดี 2. ถ้าผู้สังเกตอยู่ต่ำกว่าเส้นศูนย์สูตรหรือซีกโลกใต้ ดาวเหนือจะหายลับจากขอบฟ้าด้านทิศเหนือไป 3. ถ้าผู้สังเกตอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรหรือซีกโลกเหนือ จะเป็นดาวเหนืออยู่สูงจากข้ามฟ้าด้านทิศเหนือ การหาดาวเหนือโดยใช้กลุ่มดาว ก็จะมีกลุ่มดาวหมีใหญ่ กลุ่มดาวค้างคาว กลุ่มดาวนายพราน กลุ่มดาวหมีใหญ่ หรือที่คนไทยเราเรียกว่ากลุ่มดาวจระเข้ กลุ่มดาวนี้มีดาวสว่าง7ดวง เรียงตัวเป็นรูปกระบวยตักน้ำ ดาว2ดวงแรกของกระบวยตักน้ำจะชี้ไปยังทิศเหนือเสมอ ท้องฟ้าจะหมุนไปอย่างไรก็ตาม ดาวเหนือจะอยู่ห่างออกไป4เท่าของระยะทางระหว่างดาว2ดวงแรกเสมอ ในบางคืนกลุ่มดาวหมีใหญ่เพิ่งตกไป หรือยังไม่ขึ้นมา เราก็สามารถมองหาทิศเหนืออย่างคร่าวๆได้โดยอาศัยกลุ่มดาวค้างคาว กลุ่มดาวค้างคาวประกอบไปด้วยความสว่างของดาว5ดวง เรียงเป็นรูปตัว M หรือ W คว่ำ กลุ่มดาวค้างคาวจะอยู่ในทิศตรงกันข้ามกับกลุ่มดาวหมีใหญ่เสมอ ดังนั้นขณะกลุ่มดาวหมีใหญ่กำลังตก กลุ่มดาวค้างคาวก็กำลังขึ้น เมื่อกลุ่มดาวหมีใหญ่กำลังจะขึ้น กลุ่มดาวค้างคาวก็กำลังจะตก ในบางครั้งเมฆเข้ามาบังท้องฟ้าทางด้านทิศเหนือ ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นกลุ่มดาวหมีใหญ่ หรือกลุ่มดาวค้างคาวได้เลย ในกรณีนี้เราอาจใช้กลุ่มดาวนายพรานในการนำทางได้อย่างคร่าวๆ เพราะกลุ่มดาวนายพรานจะหันหัวเข้าหาดาวเหนือเสมอ นอกจากนั้นกลุ่มดาวนายพรานยังตั้งอยู่บนเส้นศูนย์สูตรฟ้า นั่นหมายความว่ากลุ่มดาวนายพรานจะขึ้นหรือตกในแนวทิศตะวันออกตะวันตกเสมอ เรื่องที่ 4 แผนที่ดาว แผนที่ดาว แผนที่แสดงตำแหน่งของดาวบนท้องฟ้าที่ครอบโลกอยู่ จะมีลักษณะเป็นทรงกลมไม่ว่าเราจะดูดวงดาวที่ตำแหน่งใดของโลก ตัวผู้ดูจะเป็นศูนย์กลางของท้องฟ้าเสมอ การทำแผนที่ เราอาจทำแผนที่ดาวได้โดยใช้ทรงกลมท้องฟ้าเช่นเดียวกับการทำแผนที่โลก ซึ่งในการใช้แผนที่ดาว หาตำแหน่งดาวหรือการอ่านแผนที่ดาวจะต้องทราบสิ่งต่างๆ ดังนี้ 1. ทิศบนท้องฟ้า 2. เส้นขอบฟ้า 3. เส้นเมริเดียนท้องฟ้า 4. เส้นศูนย์สูตรท้องฟ้า และ 5. จุดยอดท้องฟ้า การอ่านแผนที่ดาว การอ่านแผนที่ดาวจะทำให้ผู้ดูดาวรู้จักกลุ่มดาวบนท้องฟ้าอย่างถูกต้อง ว่ากลุ่มดาวแต่ละกลุ่มนั้นมีความสำคัญอยู่กี่ดวง และอยู่ใกล้กันในลักษณะอย่างไร การอ่านแผนที่ดาวจะไม่เหมือนกับการอ่านแผนที่โลก เนื่องจากการอ่านแผนที่โลก เราจะต้องก้มมองลงไปบนแผนที่โลกที่เราอยู่ แต่การอ่านแผนที่ดาวเราจะต้องแหงนหน้าขึ้นบนท้องฟ้า แล้วยกแผนที่ดาวขึ้นเหนือศีรษะ ตั้งทิศตามแผนที่ดาวและทิศจริงในท้องฟ้าให้ตรงกัน จะเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าตรงกับตำแหน่งที่อยู่ในแผนที่ดาว เรื่องที่ 5 ประโยชน์จากกลุ่มดาวฤกษ์ต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน การหาทิศ ดาวที่เรานิยมใช้ในการหาทิศคือดาวเหนือ ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือมากที่สุด อยู่ในกลุ่มดาวหมีเล็ก ดาวเหนือจะอยู่คงที่ ส่วนดาวอื่นๆ จะโคจรไปรอบๆ ตามการหมุนรอบตัวเองของโลก ดังนั้นเราจึงใช้ดาวเหนือในการหาทิศ การบอกเวลา กลุ่มดาวที่บอกเวลาที่นิยมกันเป็นส่วนใหญ่ก็คือ ดาวหมีใหญ่ เป็นกลุ่มดาวที่อยู่ในซีกโลกเหนือ กลุ่มดาวดังกล่าวนี้ คนไทยจินตนาการเป็นรูปจระเข้ จึงเรียกว่ากลุ่มดาวจระเข้ ในตอนหัวค่ำเราจะเห็นด้านหัวของดาวจระเข้ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และเมื่อเวลา 24 นาฬิกากลุ่มดาวนี้จะอยู่กลางท้องฟ้า โดยส่วนหัวจะชี้ไปทางทิศเหนือ และเมื่อใกล้สว่าง ส่วนหัวจะค่อยๆลับขอบฟ้าไปทางทิศตะวันตก เราจึงนิยมใช้กลุ่มดาวหมีใหญ่ หรือกลุ่มดาวจระเข้ในการบอกเวลา